แต่วันนี้เดี๋ยวจะชวนคุณผู้ชมคุยกันว่าสรุปแล้วร่างกฎหมายทั้ง2ฉบับจะเป็นคุณหรือเป็นโทษเป็นประโยชน์กับใครบ้างนะคะวันนี้แฟงอยู่ในรายการกับรองศาสตราจารย์ดร.สุรศักดิ์บุญเรืองค่ะอาจารย์เป็นอาจารย์ที่ศูนย์กฎหมายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณวิภาพรครับ
อาจารย์คะถ้า capture สั้นๆ2ฉบับแตกต่างกันยังไงคะร่างกฎหมายนี้
ถ้าสั้นๆก็อย่างแรกนะฮะตัวชื่อกฎหมายนะอันหนึ่งก็เป็นยกเว้นความผิดอีกอันหนึ่งเป็นนิรโทษกรรมแต่ปลายทางเหมือนกันก็คือการยกเว้นความผิดให้กับผู้ที่เข้าข่ายเข้าคุณสมบัตินะครับ
ค่ะค่ะ
จุดที่2ก็จะเป็นเรื่องของเงื่อนไขและก็เงื่อนเวลาก็คือในส่วนของตัวร่างแรกของคุณสุกาโน่เนี่ยก็จะย้อนกลับไปจนถึงปี 2497 เลยสำหรับการกระทำที่เข้าเงื่อนไขแต่ถ้าเป็นกรณีของพรรค
ประชาชน
ประชาชนเองเนี่ยนะฮะก็จะย้อนกลับไปตอนที่คณะรัฐมนตรีมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2541 อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่ 2 ที่เป็นเรื่องของเงื่อนเวลาแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการในการเยียวยาหรือคืนสิทธิ์นะครับที่ตัวร่างของพรรคประชาชนเนี่ย ร่างของคุณเราฟังเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการคืนสิทธิ์แล้วก็การพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยที่ละเอียดมากกว่าครับ
ทีนี้จะเป็นประโยชน์กับชุมชนที่เขาอยู่มาก่อนประกาศพรบอุทยานพรบสัตว์ป่าสงวนอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าตัวปัญหาหลักเดิมเนี่ยก็คือว่าชาวบ้านที่เขาอยู่มาก่อนโดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่บนพื้นที่ป่าสงวนกับป่าอุทยานในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นหนึ่งกลุ่มนี้เขาไม่สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ สิทธิ์ในที่ดินได้อันนี้เป็นปัญหาหลักแรกแล้วก็ปัญหาที่ 2ใช่ข้อมูลมันยากนะครับพิสูจน์ยากแล้วก็วิธีการไม่เอื้อเพราะว่าใช้ระบบแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศซึ่งวิธีการทำประโยชน์ของเขามันอาจจะเป็นจุดๆไปนะครับแบบที่มันเป็นหมุนเวียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แล้วก็ส่วนที่3ก็คือตัวแนวเขตที่ดินของรัฐเองก็ยังมีความทับซ้อนกันอยู่เพราะว่าระบบการจัดทำแผนที่ว่าเป็นอุทยานหรือเป็นเขตที่อนุญาตให้ทำกินมันทับซ้อนกันแล้วก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่มันสั่งสมมาแต่เดิมมันก็มีทั้งเรื่องของตัววิธีการกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ที่มันไม่เอื้อให้กับชาวบ้านแล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็นเรื่องของการทับซ้อนกันของแนวเขตที่เป็นป่าอนุรักษ์กับพื้นที่ที่เราจะจัดให้เป็นที่ทำกินครับ
คือข้อมูลมันค้นยาก แต่โดยภาพรวมคือเป็นความหวังได้สำหรับคนที่อยู่กับป่าจะพูดอย่างนั้นถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับถูกต้องครับ
มีจุดอ่อนไหวไหมคะความเสี่ยง
จุดอ่อนไหวหมายถึงตัวร่างพระราชบัญญัติก็ต้องบอกว่าจุดอ่อนไหวก็จะมีอยู่หลายจุดอย่างแรกเนี่ยนะฮะก็คือถ้าเราลองไปดูตัวร่างของคุณสุกาโน่เองเนี่ยมันมีลักษณะของเหมาเข่งเลยใครทำประโยชน์มาก่อนนู่นนี่นั่นไม่จำเป็นต้องได้รับความคุ้มครองโดยมติคณะรัฐมนตรีก็อาจจะได้รับความคุ้มครองที่จะยกเว้นความผิดแล้วก็โทษออกไปทั้งหมดเลยซึ่งมันก็อาจจะมีความเสี่ยงว่ากลุ่มคนที่บุกรุกในเข้าลักษณะเป็นนายทุนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้รับการนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งไปด้วยมันไม่ได้แค่ช่วยชาวบ้านอย่างเดียวนี่เป็นคือปัญหาแรกส่วนที่2ก็จะเป็นจุดอ่อนไหวในเรื่องของตัวร่าง ที่อาจจะยังเขียนรายละเอียดในการนิรโทษกรรมเนี่ยไม่ได้ครบถ้วนทุกเรื่อง เช่นในความรับผิดเกี่ยวกับทางแพ่งเกี่ยวกับการเยียวยาค่าเสียหายเนี่ยตามกฎหมายป่าไม้เนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่ไว้ในตัวร่างกฎหมายทั้งสองฉบับ คือพูดง่ายๆชาวบ้านยังอาจจะถูกฟ้องดำเนินคดีแพ่ง
ทางแพ่ง
ในเขตป่าสงวนได้อยู่ ถ้ามันเข้าเงื่อนไข แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นจุดอ่อนแล้วก็ข้อกังวลในแง่ที่ว่าพอตัวร่างนิรโทษกรรมของตัวคุณเราฟังเองเนี่ยนะฮะมันไปไกลมันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องของการยกเว้นความผิดหรือโทษ แต่เข้าสู่กระบวนการในการรับรองสิทธิ์ให้เขาอยู่ ในพื้นที่ที่มีปัญหาในระหว่างที่รอกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ซึ่งมันก็อาจจะใช้เวลาเป็น10 ปี ตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดข้อกังวลนะฮะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์อาจจะไม่ใช่แค่ประชาชน คนที่ทำงานอยู่ในสายงานอนุรักษ์เขาจะทำงานกันยังไง อันนี้ก็จะเป็น ข้อกังวลหลักอีกอันหนึ่งที่ก็จะต้องมีการไปเขาเรียกว่าแปรยติ แล้วก็กำหนดรายละเอียดในชั้นของการแปรยตินะครับ
แปลว่ายังคุยกันได้ในสภาถึงรายละเอียดที่มันจะรัดกุมมากขึ้นเพื่อประโยชน์คนจนคนที่อยู่กับป่า
ใช่ใช่เพราะว่าในขั้นตอนในกระบวนการนี้คือขั้นตอนของการแปรยติก็คือดูรายละเอียดในรายมาตรา แล้วก็มาคุยกันว่าตัวนี้ปรับเข้าปรับออกกำหนดเงื่อนไขเพิ่มได้ไหมอย่างเงี้ยฮะอย่างถ้าไปดูตัวร่างเนี่ยของคุณเราฟังเองไม่ได้กำหนดเงื่อนไขว่าคนที่บุกรุกเกินพื้นที่เท่าไหร่ถึงจะได้รับนิรโทษกรรม มันก็เลยทำให้สมมติบุกรุกเป็นร้อยไร่แล้วโดนดำเนินคดี ถ้าเข้าเงื่อนไข ก็ถูกนิรโทษกรรมทั้งหมด ซึ่งกลุ่มนี้อาจจะเป็นนายทุนก็ได้ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อกังวลหนึ่งที่ทำให้ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยในสภาเองเนี่ยแสดงความกังวลแล้วก็ออกมาคัดค้านในตอนนี้นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวคุยกันต่อสำหรับเรื่องนี้อยากให้คุณผู้ชมติดตามกันต่อในรายการฟังเสียงประเทศไทย ซึ่งเดี๋ยวจะมีออกอากาศกันในวันเสาร์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้คงต้องตามกันต่อสำหรับร่างพรบนิรโทษกรรมทั้ง2ฉบับ ซึ่งอยู่ในขั้นของการกลั่นกรองกฎหมาย